โอ้ย มื้อนี้เหลือเงินจักบาทให้บักหลาไปโรงเรียนน้อ โอ้ย เหลือยี่สิบบาท เฮ็ดจั่งใดน้อ โอ้ย
เฒ่าเฮ็ดอีหยัง
เฒ่า
อืม
เหลือเงินยี่สิบบาทให้บักหลาไปโรงเรียน
เอ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะ นั่นลูกมา อ้า บักหลา ไปโรงเรียนเด้อลูก ตั้งใจเรียนเด้อ ไป ตั้งใจเรียนเด้อลูก สิเฮ็ดจั่งใดน้อ เงินให้ลูกให้เต้าไปเรียนหนังสือ
เฒ่า
เออ
ข้อยมีใบที่นี่ใบหนึ่งให้เจ้าเอาไปเข้าธนาคารก่อนไป ไหนจะค่าเทอมค่าหยังลูกอีก
เอ้า เจ้าว่าจั่งซั้นติเฒ่า
แม่น
คันสมมุติว่าเราบ่มีเงินจ่ายเดะ บ้านเราสิไปอยู่หม้องใด ไหนสิบักหลาอีก
บ่มีหยังดอกข้อยรับจ้างอยู่
เบิ่งเปยงมัน ส่งเสียลูกเรียน ถ้าบ่มีข้อยกับลูกสิไปอยู่จั่งใด
ข้อยบ่ให้ยึดดอกข้อยรับจ้าง เดี๋ยวก็ใช้หนี้เพิ่นเบิด
อืม คันเจ้าว่าจั่งซั้นมื้ออื่นเช้าเราค่อยไปเนาะ ซั้นเนาะ อืม
เอาตามนั้นล่ะ
เฒ่าเอาไปอีหลีแต่
ไปอีหลีแหล้ว
เอาไปซั้น
บ่เอาไปเราสิได้เงินไสอะ
อืม นี่เด้อ เดี๋ยวข้อยสิเข้าไปเอง คุณยาย
จ้า
หนูเอาใบที่มาจำนองจ้า
เอาเอาไปที่มาจำนองจั่งใด เจ้ารู้ได้จั่งใดว่าข้อยมีเงิน
มีคนบอกจ้าว่าบ้านยายรับจำนองที่ดิน
โอ้ ติ
จ้า
เอา อัน เอาหลายปานใดล่ะน้อ
ว่าจิจักล้านหนึ่งนี่ล่ะจ้ายาย
ล้านหนึ่งนี่เว้าจั่งคือจั่งมันน้อยเนาะ ล้านหนึ่งเนาะนี่ความรู้สึกเจ้านี่
ที่ติดถนนเด้ยาย ที่ติดถนน
เตี้ย
จ้า แถมมีโฉนดพร้อมเด้ยาย
แล้วเจ้ารู้เจ้าสิเอาล้านหนึ่งติ
จ้า
ให้ง่ายง่ายดอกแต่ว่ายามนั้นก็ให้ข้อยคืนง่ายง่ายนี่เด้อ
จ้า
เอา เอาเงินไปก็ให้งอกให้เงยให้โชคให้หมาน
ไปเฒ่าได้เงินมาแล้ว ไปเฮากลับบ้านเฮา บัดทีนี้ได้เงินแล้ว เจ้าก็ต้องใช้หนี้เพิ่นเด้ บ่ซั้นที่เฮาถูกยึดเด้เฒ่า
เออข้อยจะหาใช้เองดอก
อืม ไป เอาก่อนเงินไว้นี่ล่ะ เงินไว้ให้บักหลาเรียนหนังสือเอาไว้นี่
ป๊าดโถ เอ้าอีหล่าเฮ็ดหยังอ้ายเอาเงินเมียอ้ายมาให้
อ้าอีหลีบ่อ้าย
เอาเอาเอออีหลีแหล้ว
ปื๊ด อุ๊ยเมียเจ้าก็จะแม่นโง่เนาะ
แม่นมันโง่ตั่ว
อือ
เออเอาเงินไปใช้เมียอ้ายบ่รู้มันโง่
อุ๊ย อุ๊ยจะแม่นโง่ขอบคุณหลายเด้ออ้ายเด้อ
อือ เออเอา
อุ้ย
อ้า บักเฒ่ามันไปจั่งใด มันคือบ่รับโทรศัพท์ มันไปเฮ็ดหยังจั่งใดอยู่ บ้านช่องมันก็บ่กลับบ้าน งานการมันก็บ่มาหาเฮ็ด ที่ใกล้ฮอดกำหนดมื้อมาแล้วนี่เฮ็ดจั่งใด อิหยังอยู่ในนี่กางเกงของบักเฒ่าเนาะ ถุงยางอนามัย มึงที่มึงหายไปอ่ะมึงไปแบบนี้แม่นบ่ เป็นจั่งใดลูก ได้เฮ็ด เรียนตั้งใจเรียนนะลูกนะ เป็นเด็กดี
บ้านคือเงียบแท้เนาะมีคนอยู่บ่น้อนี่เนาะ
อยู่อยู่จ้ายาย
โอ้ข่อยมามื้อนี้ข่อยมายึดที่เจ้าเด้
ยาย อย่าฟ้าวยึดได้บ่สงสารบักน้อยๆข้อย
โอ้ยบ่ได้แล้วเพราะว่าหมู่เจ้าดอกก็บ่ส่งต้นก็บ่ส่งเนาะหลายเดือนพอแห้งแล้วเอาก็ซั่นข่อยสิให้เจ้าถึงมื้ออื่นนี่เด้อถ้ามื้ออื่นนี่ข่อยมาต้องให้ขนของออกเบิดเลยเด้อข่อยสิบอกให้
เฮ็ดจั่งใดล่ะลูก
หมู่เจ้า บ่ส่งข่อยเองเนาะ
เฮ้ยเราบ่มีหม้องอยู่แล้วเราสิไปอยู่ไสล่ะลูก ปะลูกปะ ไปก่อนเด้อ บ้าน
อ้ายเอาเงินมา
เงินอิหยังเงินเบิดแล้ว
เอาเงินหมดแล้ว เอาเงินนำข่อยก็หมดแล้ว
นำอ้ายก็เบิดแล้วโตคือใช้เงินเปลืองแท้
เอา มันคือสิเบิดเงินเจ้าตั้งหลายเจ้าไปเอานำเมียเจ้ามา
นำเมียจั่งใดเขาก็เก็บผ้าออกจากบ้านแล้วเขายังให้อ้ายออกมาหาโตนี่เดะ
มาหยังบัดนี้เจ้าบ่มีเงิน มานี่คันเจ้าบ่มีเงินข่อยสิพาเจ้าไปหม้องหนึ่งมา ไปลง ไม่หนี เฮ้ยจะมันไม่มีประโยชน์ปะ เฮ้ยเฮ้ย
จ่ายก่อน
เอาเร็ว
โอ้ยผู้ใดเนาะ โอ้ย สมน้ำหน้ากรรมตามทัน